ย่างไปย่างมาก็เมื่อยเนาะ ก็เลยมานั่งพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะ ก็เป็น ข้างๆบ้านนี่แหละย่างเข้าบ้านไปอีกก็ประมาณ บ่ถึง5 นาทีดีแล้วมั้งคงจะฮอดนะย่างเข้าบ้าน ไลน์ไว้จองโต๊ะจองที่นั่งได้นะครับผมบริหารงานโดยอ้อยทิพย์สุดสยานะครับผม กินแล้วเราจะเจริญแซ่บอย่าบอกใครครับ นอกจากซุปหน่อไม้นี่ฝีมือของ เชฟที่ผ่านมาจากอีสานแท้ครับผม เชฟจากอุบลนะครับผมซุปหน่อไม้เนี่ย หนึ่งเดียวในอุบลนะครับผมข้าวคั่วจากอุบลด้วยลาบซกเล็กตับหวานไก่ย่างครับ ข้าวเหนียวส้มตำ อย่าลืมนะครับ ใครไปเที่ยวอย่าลืมแวะลืม กินอาหารอิ่มๆกลับบ้านพักผ่อนนะครับเลิกงานเลิกการแล้วครับผมโอเคนะครับเจอกันที่ ร้านลาบเจริญคลองเตยครับผม ย่างเป็ดวันนี้ ครับอ้าว ย่างเป็ดวันนี้ลืมเอาปีกออกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง บ่แม่นลืมหรอกตั้งใจจะทำนั่นเนี่ยตั้งใจจะเอาปีกมันไว้ลองดูว่า มันจะเป็นยังไงเวลาเราออกแล้วจะกินมันจะแสบก่อนนะ ปีกเป็ดย่างนะครับผม นี่คือ เป็ดย่างใบไทย มื้อนี้ลุงสงมาทำงานก็ย่างเป็ดแล้วก็ครับหลังที่ไปเที่ยวทะเลมาได้ปลามา2 ตัวนะครับมื้อนี้ เดี๋ยว นี่ปลา ได้มา2 ตัวครับมื้อนี้ว่าสิย่างปลา2 ตัวเนี่ยกินพี่น้อง จังใด เฮ้ย เดี๋ยว ต้องล้างออกจักหน่อยเถอะ ว่าสิบ่เอาเกล็ดออกได้มื้อนี้ย่าง มันสิย่างคลุกเกลือกินซื่อๆนี่แหละครับแซ่บหรือบ่แซ่บบ่ฮู้เนาะ หลังที่เขาเตรียมพร้อมแล้วครับ ผมเอาเกลือท่าแล้วบัดนี้ผมจะใส่ ลูกมันจะใส่กระเทียมลงไปอีกจักหน่อยวะ นี่ เพื่อมันจะได้หอมเนาะโอ้ยน่าจะใส่เข้าไปในท้องมันเลยกระเทียมนี่เอ้าในท้องมันก็ดีขึ้นกันนี่ยัดเข้าไปในท้องเลยนี่ เนาะ ก็ต้องใส่ไปข้างนอกหรอกเว้ย นี่ กระเทียมพริกไทยหอมหรือบ่หอมบุกเลย บ่ยัดเข้าไปในท้องมันโดด จะได้หอมเนาะ บาดนี้ก็ยัดใส่ในตู้อบเลยครับมัวมันย่างทานเนาะนี่มันย่าง ตู้อบนี่ตู้อบไฟฟ้าครับผม มันสิแสบหรือบ่แสบพี่น้องจังถ้าเบิ่งน้ำกันเด้อ เดี๋ยวจังถากินน้ำกันว่ามันสุกหรือบ่สุกปลาย่างเฮามื้อนี้ อันนี้ปลาย่างนี่บ่แม่น ไปจับทะเลบ่ได้หรอกครับผม ไปหาบ่ได้ได้ไปซื้อเอาซะเลยนั่นนี่ เพราะว่าอยู่ทะเลมันจับบ่ได้ไหมไปจับหลายเทื่อแล้วจับบ่ได้ ได้แต่ปูกับกุ้งน้อยๆมากิน ปูก็ตัวน้อยๆแข็งๆซะล่ะกินบ่แซ่บปานใด เลยซื้อปลาเนี่ย ปลานี่สองตัวนี่กลับมาเดี๋ยวนี้ไฟไหม้ปลาแล้วบาดนี้ครับโอ้ยจังได๋ล่ะบาดนี้เฮา ที่ได้กินปลาย่างดีๆกลับไปกินปลาย่างไฟไหม้โอ้ยดำปื้อๆเดี๋ยวจือ ข้าจะไปกวาดหลังบ้านอยู่บาดนี้ไฟไหม้ปลาดำปื้อๆตายห่า โอ้ย พ่อใหญ่สงอุตส่าห์จะมาย่างโซ่พี่น้องทุกคน จะดำบ่ล่ะพี่น้องมาเบิ่งแต่ละบ่เชื่อแล้วลุงปวดไป ไหม้เบิดหัวก็ไหม้หางก็ไหม้ กลับอีกเที่ยวนึงก็ได้กินแล้วเดี๋ยวเอาหยังล่ะมากลับบาด เหล็กขีบเฮาก็บ่มีตายหาเอาเปิดหาก่อนเด้อ ลุงว่าลุงเคยมีเหล็กขีบอยู่นะแต่จักอยู่ไส นี่ โอ้ยเสียดาย ไหม้หัวจิงไข่พร้อม ตอนนี้ก็ได้จบคลิปแค่นี้นะครับคลิปมื้อนี้เดี๋ยว โอกาสหน้าแล้วครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับผมถ้าใครอยากรู้ว่าลุงสงจะทำคลิปอะไรใหม่ๆให้เบิ่งอีกหรือว่าเดินไปทางไหนอีกนะครับผมถ้าลุงไปเที่ยวตรงไหนที่มี เป็นแต่ เบิ่งลุงก็จะถ่ายอัดคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็ไปอยู่กับยายสงคือเก่าแล้วครับ ยังไงผู้ใดไปเที่ยวคลองเตยหรือว่าไปทำธุระทางคลองเตยนะครับผม อย่าลืมไปกินร้านลาบเจริญนะครับผมกินแล้วจะเจริญรุ่งเรืองนะครับเพราะว่านะครับผมเพิ่นเลยใส่ซื้อร้านลาบเจริญกัน มีส้มตำน้ำตกลาบก้อยนะครับผม อะไรเนี่ยซกเล็กด้วยนะครับ